สวัสดีครับ วัฒน์อีซูซุตัวจริงครับ วันนี้พามาดูเจ้า Vcross นี่ครับ โฟร์ บาย โฟร์ ที่เขาบอกว่ามีระบบ Rough Terrain Mode ที่ดีที่สุดในเมืองไทยตอนนี้เราไปพบกับอาจารย์ด้านบนกันเลยดีกว่าครับ Let's go ไป นี่ครับอาจารย์ของเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาขอข้อมูลอาจารย์นิดนึงสั้นๆนะครับขออนุญาตขึ้นรถกับอาจารย์นะครับไป let's go มา
อ๋อได้เลยยินดีครับยินดีเลยครับ ผมเชิญเลยครับ
ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ครับอ่า Rough Terrain Mode เขาบอกว่าเป็นเจ้าเดียวในกระบะนะที่สมบูรณ์แบบที่สุดและดีที่สุดในชั่วโมงนี้ ผมก็เลยอยากจะมาขอ อ่าคำสรุปความสั้นๆ กับอาจารย์ครับว่า
อ๋อโอเคครับ
Rough Terrain Mode เนี่ยมันดียังไงนะครับ
โอเคก่อนที่จะไป Rough Terrain Mode สั้นๆนะครับ คือใน Isuzu D-Max รุ่นปัจจุบันรุ่นเดิมของเราเนี่ยนะครับ
ครับผม
เรามีในส่วนของ Terrain Command เนาะนะครับ
ครับ
ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยไฟฟ้านะครับ ที่เราเปลี่ยนอันนี้เราเป็นเจ้าแรกนะครับ
ครับ
แล้วก็เรามีในส่วนของ Electronic Diff Lock นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ลูกค้าชื่นชอบแล้วก็คิดสุดยอดอยู่แล้วรถออฟโรดต้องมี
ครับผม ครับ อ่า
นะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยในบางสถานการณ์เองเนี่ย e-diff lock เนี่ยมันอาจจะไม่พอนะครับ
ครับ
อย่างที่เมื่อกี้มี present ไป
ครับผม
นะครับ คือในกรณีที่ล้อหลังอย่างเงี้ยนะครับ มันติดมากเลยเนี่ย มันลื่นมาก มันก็ต่อให้มี e-diff lock เนี่ยก็อาจจะผ่านอุปสรรคไม่ได้
ครับผม
นะครับ ทีนี้ในครั้งนี้เนี่ยเราก็เลยเอาในส่วนของระบบ Rough Terrain นะครับ
ครับ
Rough Terrain ตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ
นี่มีฟังก์ชันปุ่มขึ้นมาเลย
อ่า พอกดปุ๊บมันก็จะขึ้นตรงนี้
แสดงผลที่หน้าจอให้ด้วย
ใช่ครับ
อ่า
ระบบ Rough Terrain คืออะไรนะครับ ระบบ Rough Terrain เนี่ยมันจะเป็นระบบที่จะควบคุมเรียกว่ากระจายนะครับ แรงบิดนะครับ ไปยังล้อนะครับ ให้มันเหมาะสม
ครับ
นะครับ กรณีที่ระบบมันตรวจจับได้ว่าล้อข้างไหนเนี่ยมันติดหล่มนะครับ เกิดการหมุนฟรีเนี่ยนะครับ มันก็จะพยายามที่จะใช้กลไกเรื่องของการเบรกล้อนะครับ เพื่อที่จะกระจายกำลังไปล้ออีกข้างหนึ่ง แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะทำให้ รถเนี่ยนะครับมันสามารถผ่านอุปสรรคไปได้โดยง่ายดาย
อืม
นะครับ ซึ่งในจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของระบบ Rough Terrain เนี่ยใช้ได้นะครับ ทั้งในส่วนของ สอง เอช นะครับ สี่ เอช
ครับ
นะครับ ซี แอล สามารถได้ใช้ได้ในทุกระบบขับเคลื่อนของเรานะครับรวมถึงสามารถใช้ควบคู่กับระบบ
อืม
e-diff lock ด้วย
โอ้
นะครับ ก็จะทำให้ในส่วนของ Isuzu D-Max V-Cross รุ่นใหม่เนี่ยนะครับ เรียกว่าสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็เสริมเขี้ยวเล็บให้กับเรานะครับทำให้ลูกค้านะครับที่ใช้รถรุ่นนี้เวลาออกไปผจญภัยผจญภัยที่ไหนเนี่ยก็เกิดความมั่นใจในการที่จะไปลุยมากขึ้น
สำหรับ อืม
นะครับ
พูดง่ายๆว่าเสริมระบบตัว Diff Lock เข้าไปทำให้สมรรถนะในการขับขี่ของมันเนี่ยสมบูรณ์แบบลุยได้ทุกสถานการณ์มากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้อาจารย์ครับ หน้าจอตัวนี้บอกสถานะของล้อด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะมี
ว่าส่งกำลังไปที่ล้อหน้าล้อหลังอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
จริงๆหลักๆเนี่ยครับก็จะบอกโหมดนะครับในการเปลี่ยนเช่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะครับ
ครับ อ่า
ก็อันนี้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ
ครับ
นะครับพอเปลี่ยนเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อมันก็จะบอกว่าอ่านะครับก็เป็นหน้าจอกราฟิกบอกว่าเราอยู่ในโหมดไหน
อืมหน้าจอก็ขึ้น อ่า ก็ดูง่ายขึ้นนะครับ
นะครับอ่าหรือว่าซี แอล นะครับ
ว้าว โอ้โห
นะครับซีแอลปุ๊บเข้า D นะครับ
หน้าจอล้ำขึ้นอ่ะ
สมมุติว่าใส่ rough terrain นะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้อ่า
ครับ
rough terrain มันก็จะมีขึ้นสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับรวมถึงอ่าใส่
โอ้โห
diff lock อ่ามันก็ขึ้นเป็น
ขึ้นตรงนี้
อ่าตัวนี้เป็นตัว X เป็นล็อกอยู่นะครับผมประมาณนี้
เจ๋งเลย
ครับผมแล้วก็อ่านอกจากในส่วนของหน้าจอที่มันบอกเรื่องของระบบขับเคลื่อนแล้วเนี่ยนะครับเอ่อสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะตั้งค่าต่างๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่นระบบ เอ ดี เอ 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 การแจ้งเตือนออกนอกเลนเราต้องหยุดรถใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
กดเลื่อนตรงนี้ไปที่โหมดตั้งค่าใช่ครับแล้วก็กดตั้งค่าแต่ตอนนี้เนี่ยสมมติว่าเราขับอยู่ปุ๊บแล้วเกิดเฮ้ยวันนี้ฉันอยากปิดระบบอย่างแจ้งเตือนการออกนอกเลนเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ
แล้วก็ไปดูที่หน้าจอตรงนู้น ครับ ครับ แอร์ดัส ตรงนี้เลย
ครับเห็นไหมฮะจะมีระบบตรงนี้อยู่สี่อันเรากดปุ๊บปิด
อ่า กดขาแค่นั้นเอง
เรียบร้อยครับปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมเคยเจอพอเวลาลูกค้าเนี่ยซื้อรุ่นนี้ไปใช่ไหมครับ
ครับ
อยากปิดระบบครับ
ฮะ
คู่มือการใช้รถยังไม่พอเลยครับ
อ๋อใช่ครับ
ลูกค้ายังงงเลยครับ
ฮะ
ผมก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเข้ามาแล้วผมก็สอนบอกลูกค้าแล้วก็ไปดูที่หน้าจอ
ครับ
เอ็ม ไอ ดี ตรงนู้น
ใช่ครับ
ได้ที่เดียว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่าย้ายมาอยู่ตรงนี้พวกฟังก์ชันสำคัญสำคัญเนี่ยเราสามารถตั้งได้จากตรงนี้เลย
อืม สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับรวมถึงการตั้งค่าอื่นนะครับอย่างเช่นพวกระบบไฟฟ้าต่างๆเช่นการล็อกประตูนะครับความเร็วในการล็อกประตูเท่าไหร่
ครับ อืม
อะไรพวกนี้นะครับระบบไฟส่องสว่างที่ปัดน้ำฝนนะครับอะไรพวกนี้เราสามารถตั้งได้จากตรงนี้แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของ Core Off Road นะครับก็คือเรามีมิเตอร์ที่บอกการเอียงของตัวรถ
บอกอะไรครับอาจารย์
อ่านะครับ
เอียงด้านหน้าด้านหลังเหรอครับ
อันนี้อ่าความชันนะครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็อันนี้การเอียงของตัวรถ
ซ้ายขวา
ซ้ายขวานะครับซึ่งในเนี้ยจะบอกได้ถึง
ครับ
สามสิบ องศานะครับแต่จริงๆสเปครถเราอย่างที่ทราบเนาะมันไปได้มากกว่า
อืม
สามสิบ องศาอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้บอกอะไร
ครับ นี่คืออะไรครับอาจารย์
สำหรับคอออฟโรดเนี่ยบางทีเวลาเราลุยเนี่ยเราหลงหลงพวงมาลัยเราไม่รู้ว่าล้อหันไปทางไหน
ครับ ล้ออยู่ทางไหนอ๋อ โอ้โหแจ๋วเลยครับ
อ่าลองดูนะครับถ้าผมหักพวงมาลัยฟึบ
ซ้ายก็เลี้ยวซ้ายอ๋อ
อ่าหักซ้ายฟึบอ่าหักอีกเลี้ยวซ้ายอีกอ่านะครับ
ครับ ไม่ต้องถึงกับคอออฟโรดครับอาจารย์ ผมจอดอยู่เฉยๆบางทีผมยังลืมเลย
อ๋อโอเคครับ
<laughs> เอ๊ะ ผมอยู่ซ้ายขวาเนาะอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับก็ฟังก์ชันนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับทำให้คนขับมั่นใจมากขึ้นครับผม
ดีมากเลยครับอาจารย์นะครับ ผมดูแล้วรุ่นนี้ไม่ใช่แค่สวยนะครับ แต่ยังเก่ง
อืม ครับ
แล้วก็แกร่งด้วยนะ
ใช่ครับจริงๆมีอีกหลายอย่างที่เพิ่มขึ้นมานะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ
ครับ
paddle shift
โอ้
อ่ามาแล้วนะครับ
โอ้โห
paddle shift ตรงนี้มาแล้ว
ชอบชอบชอบอันนี้ชอบครับ ก็คือเปลี่ยนเกียร์ที่หลังพวงมาลัย
นะครับ ใช่แล้วก็ระบบ
นะ
ยู เอส บี ข้างในของเราตอนนี้นะครับเราเปลี่ยนเป็น
อ่า
ยู เอส บี ซี แล้ว
อ่า
นะครับ ยู เอส บี ซี มันจะดีกว่า ยู เอส บี ตัวเดิมที่เป็น หนึ่งจุดศูนย์ หรือ สองจุดศูนย์ ตรงที่ว่า
ครับ
กำลังไฟเนี่ยมันแรง
อืม
แรงชาร์จแบตแป๊บเดียวเต็ม
เร็ว ครับ
นะครับก็ทำให้เราใช้เวลาในการชาร์จแบตโทรศัพท์การเชื่อมต่อกับโทรศัพท์อะไรพวกนี้ดีมากขึ้น
อ๋อ สุดยอดเลยครับ
นะครับรวมถึงพวกระบบ Entertainment ต่างๆนะครับ
ครับ
เดิมเนี่ยนะครับอันนี้มันจะเป็น Wireless Apple CarPlay
ครับ
Wireless หมายความว่าถ้าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ที่เป็น Apple พวก iPhone เนี่ยเป็นไร้สายแต่ Android ในอดีตเราต้องใช้สายแต่รุ่นนี้นะครับเป็น
ต้องใช้สาย
Wireless Android แล้วนะครับนั่นหมายความว่าเราเชื่อมต่อ Android โดยที่ไม่ต้องใช้สายถูกต้องครับผม
อ่าก็คือ ไม่ต้องใช้สายทั้งทั้งสองอย่างแล้ว เก่งขึ้นพัฒนาขึ้นดีขึ้นครับ
ครับ
สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นอ่ะนี่จากเจ้า
ครับผม
ดีแม็กซ์ สองพันยี่สิบสี่ ครับใครพลาดนี่ผมบอกเลยนะว่าต้องร้องเลยนะฮะรุ่นนี้
ครับ ครับผม
สวยจริงๆครับอาจารย์แล้วก็
ครับ
แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยในรุ่นนี้นะครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรอาจารย์ฝากแนะนำเพิ่มไหมครับ
อ๋อก็อย่างที่เห็นนะครับก็ครั้งนี้ในส่วนของ Isuzu D-Max นะครับรุ่นใหม่เราปรับโฉมนะครับเรียกว่าปรับโฉมครั้งใหญ่นะครับทั้งภายนอกภายใน
ครับ สวยจริง
ใช่ครับแล้วก็สมรรถนะ
เมื่อคืนผมลงนี่แบบลูกค้าชอบมาก
อ่าครับผมแล้วก็สมรรถนะต่างๆเราก็มีการปรับเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับยังไงก็นะครับฝากลูกค้าทุกท่านด้วยละกันนะครับผมเชื่อว่ารถรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ทุกท่านสนุกนะครับในการที่จะเดินทางในการขับขี่มากยิ่งขึ้นด้วย
ครับผม โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มาก
ครับผม
ๆ เลยนะครับที่ให้ความรู้ครับ
ยินดีมากครับ ยินดีมากนะครับผมขอบคุณมากครับ
ก็ฝากเอฟ ซี ทุกคนด้วยกันครับ ผมหวังว่า Isuzu D-Max รุ่นนี้ครับ จะอยู่ในใจของทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับวัฒน์อีซูซุตัวจริงครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณครับ